สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับ ที เอฟ ที นะครับ อ่า ประตูมิติที่เราได้ในวันนี้ โอ้โห เหมือนจะเป็น <laughs> ก็ต้องเป็น Primastic Party อยู่แล้วนะครับ คนไปลุมขนาดนั้น คือ augment เป็นสีรุ้งทั้งสามอันนะครับ ประตูมิติ และ augment ที่เราเจอในวันนี้ก็เป็น augment เสกนะครับ โอ้โห แล้วก็ เดอะติปโกฟ สเปริติกบัคเราไม่เอา ฉะนั้นเปลี่ยนเป็นโอ้โห อืม เราจะเรียกตาเสกหรือจะรีดีวะ ถ้ารีก็ อืม เลือกมาก่อนแล้วกัน ทำไมเสกมันออกมาได้วะ เออ สลากะก็ไม่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวดิ แล้วก็ยืนอยู่บนสนามเนี่ย คือสองตัวนี้มันเป็น Fortune นะเฮ้ย ถ้า ถ้าเองออกตรา Fortune มา มันจะเป็นอะไรที่แบบ เออ มัน มัน มันดูสมเหตุสมผลนะ แต่เสกออกมาได้ยังไงวะ ก็ไม่กล้ารีด้วยนะ เกือบกลัวจะไม่เจอตรา ถ้าเรามีตราเสกนี้อยู่แล้วมันก็ ไม่แย่นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่า augment ที่สองเราเจอเป็น อ่า แพนโดล่า อย่างเงี้ย เราก็มีโอกาสได้ตราที่เราต้องการ นั่นคือ Fortune ถ้าทำ Fortune เจ็ดได้เราไม่จำเป็นต้องแพ้นะครับ โอเค แล้วทีโมมาสักที เราเปิด Fortune ขั้นแรกนะครับ ตอนนี้ แล้วเราเตรียมตัวที่จะแพ้ยาวๆ ไป เราก็เอาไว้ข้างหลังสักตัวหนึ่ง เพราะว่าอย่างน้อยให้เขาเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเหลือน้อยได้ แต่เขาต้องชนะ อืม ไม่ ไม่ ไม่ตายสักตัวเลย เจ็บหน่อยนึงนะครับ แล้วลงได้อีกหนึ่งตัวเราเลือกที่จะลงเป็น สลกะแล้วกัน ถ้าเดี๋ยวหน้าลง เดี๋ยวมันจะแข็งไปเราดูสึกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะชนะเอาได้สักรอบหนึ่ง มันจะลำบากเอา เจอเป็น อ่า เกือบจะเฟดแต่ก็ไม่เฟดครับ แล้วก็มีกาของโพเซเลียนมาครับ กากาต้มน้ำ แต่ยังไม่ได้ใส่ เรามีตราเสกแต่เรายังไม่ได้ใส่ ทำไมเขามีแสงฟ้าๆอย่างนั้นวะ โอกาสยิงสักดอกนึงไม่ได้ยิง แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเขาเหลือไม่เต็มทีม ต่อไปเป็นเก้าอี้ดนตรีนะครับ ที่มาพร้อมกับ Encounter จะเป็นอะไรเอ่ย แชมป์ดุกเล็กนะครับ อืม และมีตะหลิวออกมา อุ้ย เลือกเป็น รีแปร์แล้วกัน แชมป์ดุกเล็กพร้อมกับตะหลิว ผมจะไปทำอะไรนะงั้นหรือ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่หยิบมาก่อน โอเค แล้วเราก็เจอกับคอกมอสองตัวนะครับ เราน่าจะชนะหรือเปล่าอ่ะ ทำไม เฮ้ย อย่านะ โอ้โห โซลกายิงแรงไป น่าจะต้องได้เอาออกแล้วล่ะ น่าจะต้องได้เอาออกแล้วล่ะ ไม่นะ ไม่นะ โอ้โห เสียเลยครับ เสียเลยที่สะสมมา ต้องเอาโซลกะออกขายทิ้งไปเลย แล้วก็เอาทีโม่ลงสองตัวซะ แล้วเราเจอเป็น โอ้โห ข้างหลังมีลักอยู่ มีนิโกะมา ก็เชียน่าควงเข้าไป โอเค เก็บแพ้ใหม่ โคตรเซ็งเลย แล้วเราเจอโคบุโกะ ตอนนี้เราเอาต้องเอาอ่าตัวพวกนี้ลงก่อน อ่ะ ก็ อัพดีไหม อัพสักหน่อยแล้วก็ลงโคบุโกะไป โอเค เปิด Fortune เหมือนเดิม เอาเดี๋ยวหน้าใส่เข้าไป นั่นแหละ ตอนนี้ก็ให้เขา ถึกๆ จะได้ไม่แพ้มอน เพราะเราทีมเราอ่อนมาก ไปเก็บของได้ดาบมา นี่ทำโชจินได้ ก็ทำโกสลี่เอ็มเบลมได้ โอเค ได้ผ้าคลุมมา จ้าเอ๋ เป็นเกราะนะครับ ทำตรามิติกได้อีก ทีนี้เกราะไฟ เอาออกมา เอาออกมา เอา แบบนี้ ไม่งั้นเดี๋ยว เออ เดี๋ยวชนะขึ้นมาแล้วยุ่งอีก ต้องรอดูอังเมนที่สองนะครับ ว่าจะมีอะไรให้เราบ้าง กับที่หนึ่งนะครับ แล้วเขาใส่ของเป็น โอ้โหทำไมตีเร็ววะ อ๋อ อังเมนตัวเล็ก เออ อังเมนที่สองมา เจอ โอ้โห มีแต่ของดีๆ ลินี่ก็อยากได้นะ แต่ก็จะรีหา รีเข้าไป โอ้โห โคตรพลาดเลย อ่า เอาอะไรดินนะ อืม ก็ ท่านเหรอ โชจินเหรอ อ่า ไอออนิกสปาร์ค อืม เอาไอออนิกสปาร์คแล้วกัน จะต้องเล่นเสกแล้วครับ เพราะว่าดูจากอ่าสถานการณ์แล้วมัน ไม่น่าได้ ไม่น่าได้ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้เจ็ด Fortune นะ ตอนนี้ลิงมา เออแล้วตัวแท้งผมเลือกเป็นแอนนี่อยู่ดี เข้าแอนนี่อยู่ แอนนี่เล่นง่ายมาก และถึกด้วย ตัวหลังผมน่าจะยืนเป็นโซลกะ แล้วก็อาร์ติสอีกตัวคือเลือกเป็น ไอเว่นแล้วกัน โอเคประมาณนี้ รอเปิด รอเปิดตัวนี้แล้วพอละ ตอนนี้เลือดเราเหลือห้าสิบแล้วครับ โอ้โห ถ้าไม่แพ้นะ เออ ถ้าไม่ชนะไปรอบนั้นนะ น่าจะได้แต้มเยอะกว่านี้เยอะเลย และตะหลิวอีกอัน เพราะว่าผมต้องใช้มอร์กาน่า เล่นยาก ค่อน ค่อนข้างเล่นยากพอสมควรมอร์กาน่า แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่ ตะหลิว สองอันแล้วนะ ส่องหน่อยซิมีใครเล่นอะไรบ้าง เฮ้ย ไม่มีคนเล่น story ได้ยังไงวะ เออ ถามจริง ทำไหมอ่ะ เล่น story ดีไหมอ่ะ เออ เอาจริงนะ เสก เอาเสกสี่แล้วก็ที่เหลือเป็น story น่าจะโอเค อย่าเล่น กาลิโอ เพราะว่า เราก็ทำ อัตราเสก มีตราเสกแล้วไง แล้วก็ story บุกเข้าไป ไม่แย่นะ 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 โอ้ยนี่ไง มา เอาเอาเอาแล้วคุณฉลาม คุณอะไรของคุณเนี่ย โอ้ แพ้ชนะอีกแล้วอ่ะ โอ้ย โคตรเซ็งเลย
I go where the trouble is.
อะไรของเขาวะ ไม่ทันแล้วล่ะ จบละ ช่างมันเถอะ
Deny me no longer. Take that.
เจอเป็นเซตว่ะ เลยละกัน โอ้ย แพ้ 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 อย่านะ อย่านะ เกือบไปละ เกือบไปละ
Yeah, I am that good.
โอเค ตอนนี้ได้แต่ต้องเปลี่ยนตัวแล้วครับ อ่า เลือกที่จะเอาเดียน่าลง เปิดเสกขั้นหนึ่งแล้วก็ อ่า โกซี่ขายไป ลักขายไป แล้วเป็นตรีซาน่าออกมา ขายไป คุมโกะขายไป แล้วก็ อ่า อาทอกขายไป แล้วเราทำตะหลิวให้กับ เอาไม่ทันแฮะ ตะหลิวให้กับนี่เซต เดี๋ยวแพ้ได้ แพ้รอบนี้ได้อยู่ เสกสามแล้วครับ ก็เหลือลิงตัวเดียวที่จะเป็นสี่ Story Weaver อ่า ยังไม่เจอตัวที่ต้องการ กาลิโออยู่กับเขาครับ ถึกนะ กาลิโออ่ะ พูดจริง และเป็น อ่า อุ้ย สุ่มมา สุ่มมาครับ
What's your name?
จะได้อะไรเนี่ย ทัมมี่ ติด ติดของตีเร็ว รีสักหน่อย
I'm Zoe.
ไปหยิบมา โซอี้ลงแทน แล้วผมเลือกที่จะเล่นเป็นเวท โอเคมา แล้วก็เป็นอะไรนะ เซต เซตต้องลงแทนโคบุโกะแล้ว โชแกตทิ้งไป เอาเป็นนี่ลงแทน ขาย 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 โยนี่ขาย อ่ะ โอเคมา เลือกได้ ลงได้แค่นี้ก่อนก็ตามนี้ ตีเร็วมากๆ ตีเร็วมากๆ สองอัน โอ้โห โอ้โห ยังแพ้อยู่เหรอ เร็วขนาดนี้แล้วยังแพ้อยู่เหรอ โอ้โห มันต้องแพ้อยู่แล้วเราวอลลีเบส อ่า หืม ไททันสองอัน ตัวแท้งเรายังยืนไม่ได้เลย ต้องเทหมดหน้าตักแล้วครับ เพราะว่าต้องเล่นละ ไม่งั้นเราแตกแน่นอน โอเค เจอเป็น Encounter อ่า เดดเบดกับ เลดแคป อ้าว ไม่นะ ไม่นะ ไซล่าสองดาบ อ่ะ ดับเบิลลาบาดอนใส่เข้าไปแล้วก็ ไอออนิก ไอออนิกใส่ให้เดียน่าเลยแล้วกัน แล้วก็ส่วน เดดเบด เดดเบดเอาใส่ให้ ใส่ให้ตัวนี้ก็ได้ แล้วก็อัพ อัพเวลไป กาลิโอมาครับ มาแล้ว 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 โอเค ตัวนี้ยิงกว้างๆ หยิบไลเว่นมา หยิบมา หยิบกาลิโอ เดียน่า ลิงมาแล้ว โอเค สี่เสกลงแทน มา เสกครบ ตอนนี้เสกครบ ตีหาอีกสักหน่อย ลิงมา เฮ้ย ถ้าลิงสองดาวได้จะเป็นอะไรที่ดีมาก เลสซันด้ามาว่ะ ไม่เอา หมดไป เห็นแล้วเหมือนจะชนะนะครับ โอ้ย โอ้ย โอเคชนะ และเข้ามาสู่เก้าอี้ดนตรีเราเจอกับ อุ้ย มอร์กาน่าก็ยังอยู่ แต่เราอยากได้เกาะฟ้าที่เทรชครับ ทำสตอรี่อีกอันหนึ่ง ผมเลือกที่จะเอาตราเศษใส่ให้กับนี่ไง และอ่าเกราะ อืม นี่ ใส่ไป นี่ไงครับ แล้วก็เทชขายทิ้งไป หยิบเดียน่ามา การเล่นสองดาว ไม่ได้ว่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ และแชมป์ดุก หืม ไม่ทัน ต้องเวลเก้าไหมอ่ะถึงจะลงอีกตัวได้ไม่นะไม่ต้องต้องไม่ไม่เป็นไรหรอก ถ้าได้เจ็ด story มันก็จะโอเคไง เรียบร้อยครับชนะไป เข็นขายไปหยิบไซล่ามา
Come closer.
หมอกันหน้ามา ครับอ่าแล้วเจอเป็น
Some call me evil.
เวย
Shall I prove them right?
อืม อ่าก็จะขาดขาดขาดแค่หนึ่งตัวเดียน่าขาดหนึ่งตัว เอ๊ยยังไงดีฮะ อาริโอก็อยากได้นะตอนนี้คือของเรา ใส่เข้าไปเกาะแตกกายภาพ หลังเวทมอร์กาน่าสามร้อยอันนี้ดาวเดียวนะเนี่ยโคตรเถื่อนเลย และเผาเผาพื้นไปเผาพื้นไป แทงอยู่นะโดนโอ้โหเซตจับทุ่ม และข้างหลังไคสะโดนเก็บไปครับ ดาเมจมอร์กาน่าสี่พันน่ะ เยอะจัด เจอเวยอีกแล้ว อยากหยิบนะแต่ไม่ดีกว่า อิตาเลียมาสักที แต่ไม่มีช่อง ยังไงเดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง ลุยลุย เดี๋ยวผมว่าผมจะต้องขายเซตว่ะ ล็อกล็อกล็อก ว่าผมต้องขายเซตเพราะว่า เอาตราสตอรี่ใส่ให้ลิงแล้วกันแล้วก็ผมหยิบ ลิงลงไปก่อนหยิบเอเลียมาสลับออกโอเคตอนนี้นี่ แบบนี้ จะ balance กว่า แล้วก็เป็นตาเสกใส่ให้อ่าถึงจะไม่เป็น ถึงเอเลียมันจะเป็นกายภาพจ๋าเลยก็ตามแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่า เลือกที่จะ อืม อืม หมอกันหน้าหมอกันหน้า ล็อกไว้ก่อน น่าจะชนะได้ครับ โอเคแรงมาก เยี่ยมไปเลย ถ้าลงตัวครบได้ก็จะเป็นเก้าเลยนะ อันนี้เป็น Encounter นะครับ เซตให้ตัวใหญ่ขึ้น เอาว่ะ ใหญ่ขึ้นเพื่อ โอเค มอร์กาน่าสองดาว ปุ๊บ เลือกที่จะเจอธนูครับผม ตอนนี้ใส่ ใส่ แล้ว อ่า มอร์กาน่ามา เดียน่ามีไหนเอ่ย
Some call me evil. Shall I prove them right?
ลีโอสองดาวเรียบร้อยครับ เดียน่าตัวเดียว เดียน่า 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 อยู่ไหนวะ ไม่มาเลยหรือไง เองขาดแค่ตัวเดียวนะ เฮ้ย สองตัว ไม่ใช่ตัวเดียว เดียน่าสองตัว ที่ผมลืมเอาเรียอิเลเลียใส่ให้ อ่า ใกล้เสาอ่ะ ไม่เป็นไรยังชนะได้อยู่ครับ พลังเวทเยอะจัด แต่ตัวเองไม่ได้ใช้พลังเวทเลยอิเลเลีย จะบ้า หัวจะปวด เว้ยมาก โอเค ผมเลือกเอา อิเลเลียใส่ ใส่ตรงนี้ เว้ยมาทำไงอ่ะ ไม่ได้ ดีครับ เจอแอนนี่บ่อยมาก แล้วพอ พอ พอ อุ๊ย มาแล้ว
Deny me no longer.
หน้าก็มา ล็อกไว้ก่อน อ่า สองตัวนี้น่าจะไม่เพิ่มละ ขายทิ้ง ก็ยังเหลือเดียน่าอีกตัวนะครับ แล้วมีคนใช้หรือเปล่า มีอยู่นี่ไงหนึ่งตัว ไม่น่าละหายากหาเย็นเหลือเกิน หนึ่งตัว เดี๋ยวเราไปดูบ้านเราดีกว่า เราจะชนะได้หรือเปล่า เราดูเหมือนจะยากเย็นแสนเข็ญมากเลย โอ้แล้วโดนล้วงครับ มอร์กาน่าเผาพื้น โอเค สวยจัด แรงอยู่นะทุกคน ตอนนี้ damage หลักคือ Kayle เลยครับ พันสี่ หยิบมอร์กาน่ามาไม่ต้องล็อก
Call me evil. Shall I prove them right?
และเจออิเลเลียพร้อมกับจุนซูเป็นอะไรที่เราต้องหยิบอยู่แล้วครับแบบนี้ คาโพเซเลียนเหรอ คาซันไนเปอร์ ไม่เอาครับ อิเลเลียเท่านั้น อืม พร้อมกับจุนซูเป็นอะไรที่สวยจุดๆ โอเค ใส่ไปเลยสองอัน นี่แหละ แจ่ม อ่า แล้วตอนนี้เลือกที่จะรีหา อิเลเลียมาแล้วครับ สองดาว ส่วน อ่า เดียน่าก็มาแล้วผม ยังไงเดีย ขาย นี่ แล้วก็ดุบเข้าไปเลย ดุบเข้าไปเลย สวยครับ สามดาวยืนได้นานๆ รีหาสักหน่อย เสียงเฟซเข้ามา และชัยชนะน่าจะเป็นของเรานะครับ เพราะว่าเดียน่ายืนได้นานมากๆเลย โอ้แล้วอิเลเลียก็แรง พอเป็นสองดาวแล้ว โอวี่โดนไปจังๆ เรียบร้อยครับ ถ้ามองกันหน้าเราสามดาวจะเป็นอะไรที่แบบ อื้อหือ เวอร์วังอลังการมาก แต่จะทำได้ไหมก็รอดูครับ อ่ะ เลือกที่จะรีหาเลย รีหาเลย เวลแปด มันไม่ค่อยเจอ เอ้าแล้วมอร์กันน่ามาพอดี ล็อกไว้ครับ ล็อกไว้ ล็อกดาวสองตัว และลิงไม่มาเลยนะ ถ้าเราแพ้ก็คือจบนะครับ ตอนนี้เจอเซตอยู่ข้างหลัง เห็นแล้วสามดาวข้างหน้าคืออามูมูครับ ผมยืนได้แทงได้ แต่เราจะสู้ได้ไหม อ่ะ เจอเคียวเข้าไป เคียวลูดไปทีเดียวหายหมู่ และมอกกันหน้าเราก็เผาไป เรียบร้อย โอเค หยิบมอร์กาน่ามา ตอนนี้มอร์กาน่าเราสองดาวสองตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรายังหาลิง ถ้าลิงสองดาวได้จะเป็นอะไรที่ดีหน่อยนึง เป็นมังกรนะครับ กำลังหาตัว กำลังหาของ เย็นๆนะ เจอเป็นเอชมา ไอการเลนก็มา โอเค แล้วเป็นจุนซูจริงๆอะ คาทาไหม โมเรโลหรือเปล่า อืม อ่ะ ผมเลือกเป็นโมเรโลแล้วครับ แล้วก็ใส่ให้มอร์กาน่า แล้วยังไงดี รีหาสิครับ รออะไรล่ะ รีหา รีหา โอ้โห แล้วไม่มาเลย คืออะไรวะ โอ้ย น่าจะต้องได้ โอ้โห น่าจะต้องได้หยิบมา หยิบมาทีละตัว แล้ว เฮ้ย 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 อย่าแพ้นะ อย่าแพ้นะ โอเค เคียวสวยอยู่ สวยอยู่ โอเค ชนะเป็นของเรา ไปเว้นมาแอชมา
Spirit, reveal our way.
หยิบมาให้หมด รีหาเจอเป็นโซอี้นะครับ ไม่หยิบไม่หยิบ เวมไม่หยิบ อ่ะและเป็นลิเลียมา ไม่หยิบ ไม่ใช่ไม่หยิบ ไม่มีเงินหยิบ หามอร์กาน่าอีกแค่สามตัวเท่านั้นทุกคน อีกแค่สามตัวจริงๆ โอเค แล้วอ่าควงไป อิเลเลียครับ เป้าประเด็นหลักคืออิเลเลีย โอ้โห แล้ว Kayle หลักกว่าครับ ปาดทีหายหมู่ แรงจัดจัด สี่ร้อย มายังไงวะ แล้วหยิบนาติลัสมา รีหาครับ ไม่เจอครับ เจอแต่แอนนี่กับไซลัสนะครับ กาเลนไม่น่าได้ลงแล้ว ผมขอขายทิ้งแล้วกัน หยิบแอนนี่มา
Try to keep up.
รีไป เจอแอชอีกแล้ว ไม่มีใครใช้มอร์กาน่าหรือเปล่า ก็ไม่มีนะ อืม ไม่มี ไม่มี และเจอหกอัมบอนนะครับ ตอนนี้หนักๆเลย เราหนักๆเลย มีเกราะ โดนอาอิเลเลียเปิดเกราะไป และเคียวควงไปสองดอก อือหือ เรียบร้อย หายหมู่ ไม่ธรรมดา เอ๊ะ เสกเพิ่มพลังเวท ให้ทีมหรือเปล่า ทำไม เพิ่งนึกใจได้ แล้วเดี๋ยวนะ ตอนนี้เราเจอเป็นตันหลิว แต่ผมไม่ได้ทำเวลสิบ ประเด็นคือไม่ได้ทำเวลสิบ เป็นตัวที่อยากได้ก็ไม่มี โอเค ไม่ได้ ไม่ได้หยิบ ไม่ได้ทำเวลสิบมาทุกคน คือแบบมันจะ ลำบากหน่อย ทำแบบนี้ละกัน ถ้าทำเวลสิบนี้สิบสตอรี่ได้อยู่นะ จริงๆ เพราะอีกสองตัวผมไม่ได้เอาลง แล้วก็มันขาดตะหลิวอันนึง แต่ไม่มีเกราะอยู่ดีใช่ไหมอ่ะ ไม่มีเกราะอยู่ดี อาริโอกับแอนนี่ ไม่เอาแล้ว หามอร์กาน่า หามอร์กาน่า ไม่เจอ แต่จะจบแล้ว น่าจะ ฝ่ายชนะน่าจะเป็นเรานะครับ ดูจากรูปการแล้ว แล้วดู Kayle ปาดเข้าไป ปืดปืดเรียบร้อย เอกมัน อ่า โอ้ย ห้าเสกเจ็ดสตอรี่นะครับ และ Kayle อย่างเถื่อน โอเคครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ